สวัสดีครับ Papa Bank DIY นะครับ วันนี้ก็มา DIY กันอีกแบบหนึ่งก็คือ มาสาธิตวิธีการจุดเตาเผาเพื่อจะปิ้งพวกซีฟู้ดทั้งหลาย อันนี้ก็วิธีการง่าย ๆนะครับผมแต่ว่าอย่างว่าแหละ พวกเราอยู่กรุงเทพเนอะเราก็ไม่ค่อยได้จุดอย่างนี้กันก็ อาจจะลืมเลือนวิชาลูกเสือกันไป วันนี้เรามารื้อฟื้นความรู้วิชาลูกเสือกันครับ อย่างแรกเลยง่ายๆครับมีอะไรเราก็ต้องมี ขี้ไต้ครับผม พอขี้ไต้เสร็จปุ๊บก็แค่นั้นก็มีถ่าน ง่ายๆแค่นี้เองแล้วก็มีเตา เผาเนาะแล้วก็มีไฟแช็กและอันสุดท้ายที่ต้องมี ก็คือพัดเอาไว้พัดตรงนี้ ว้ามีเด็กมาช่วยด้วยนะครับเอาละนะครับ วิธีการง่าย ๆเลย หนีไปแล้วเด็ก นะเราก็เอามาสุมไฟก่อนแล้วก็จุดไฟที่ขี้ไต้ให้มันลุกแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะ โอเคเราก็จุดไฟที่ขี้ไต้กันเลย ขี้ไต้เริ่มติดไฟแล้วนะครับพอเริ่มติดเราก็วาง พอขี้ไต้เสร็จนะเราก็จะให้มันติดถ่านแล้วก็วางถ่านทับไปประเด็นตรงเนี้ยต้องระวังนิดนึงคือมันจะไม่มีอากาศเข้าข้างในซึ่งอาจจะให้ไฟดับได้ แล้วก็พัดไฟเบาๆนะครับเพื่อให้มีอากาศทำให้ไฟลุก ตามวิชาลูกเสือเลยนะครับที่บอกว่า ไฟมาจากไหนไฟก็คือ3อย่างมาเจอกันนะครับก็คือความร้อนอากาศแล้วก็เชื้อเพลิง ทำให้เกิดไฟขึ้นนะฮะตอนนี้ไฟยังไม่ติดนะเพราะว่ามันติดที่ขี้ไต้อยู่ยังถ่านยังไม่ติด ค่อยๆพัดกันครับ นะครับโอเคถ่านเริ่มติดแล้วนะครับ ถ่านเริ่มติดดูตรงไหนวันนี้เรา DIY นะที่คลิปถ่านยังไม่มีเลยใช้ที่เขี่ยถ่านกับที่ตักถ่านออกแทน เนี่ยถ่านนะเริ่มติดแล้วถ่านติดนะครับก็จะดูเนี่ยมันจะมีแดงๆติดที่ถ่านอย่างนี้นะเขาเรียกว่าถ่านเริ่มติดแล้วอันนี้คือขี้ไต้หมดแล้วนะเปลวไฟหายนะเนี่ยต่อไปก็คือเป็นหน้าที่ของถ่านต้องติดนะครับ ซึ่งถ่านบางจุดบางอันก็ติดแล้วซึ่งเราก็ควรจะทำให้ถ่านอื่นๆอะไรตัวเริ่มติดตาม อันนี้เราย้าย station นะครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้เราไว้ตรงนั้นเนี่ยลมมันตีทำให้ควันเนี่ยคลุ้งอยู่ในที่เราอยู่แล้วเนี่ยเราย้ายมาให้มัน flow ขึ้นไม่สำลักควันเอาละครับหลังจากที่ถ่านติดแล้วเนี่ยเห็นไหมพอถ่านติดทุกอย่างปุ๊บเราใส่ถ่านเข้าไปเนี่ยข้างล่างมันติดแล้วเห็นไหมอ่ะถ่านคือติดคืออย่างนี้ครับ เราก็เตรียมเผากันได้เลยคุเล่ เนื้อใส่ขี้เถ้าไม่ให้ไฟแรง เอาละครับ หลังจากที่ เราจุดไฟ บนเตาย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ ปิ้งย่างทั้งกุ้งทั้งปลาเผาปลาหมึกเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดับกันนะครับปกติเนี่ยถ้าเราปิ้งแล้วมันเหลือถ่านเยอะๆถ่านยังพอเป็นก้อนอยู่เนี่ยเราจะเอาที่คีบถ่านนะครับผมมาคีบแล้วก็ใส่ลงน้ำเย็นนะครับเพื่อให้ถ่านดับแล้วไปเอาถ่านมาตากแห้งมาใช้ต่อแต่ในกรณีนี้เนี่ย ถ่านเนี่ยมันกลายเป็นขี้เถ้าไปหมดแล้วซึ่งขี้เถ้าเนี่ยมันจะลงไปข้างใต้นี้หมดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้แค่ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้ไปจนเขาดับไปเองแล้วพรุ่งนี้เช้าจะมาเก็บกันโดยที่เราจะเอาตัวนี้แหละมาตักขี้เถ้าออกจากใต้เตานะ แล้วก็เอาไปใส่ผงทิ้งกันเลยครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ จบวิธีการจุดเตา ถ่านนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย